สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาสาพากินนะครับผมวันนี้ผมก็จะมากินอ่าเป็น แกงหน่อไม้หวานนะครับ คือต้มใส่น้ำกระดูกหวานๆเนาะแล้วก็จะมีหมูที่เป็นหมูทอดไร้น้ำมันนะครับ ที่วันนั้นที่ ติดใจก็เลยทำมาอีกมาแก้มนะครับผม อันนี้เป็นคุณแม่ทำมาให้นะครับก็ จัดเลยเนาะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเนาะ กินเลยนะครับผมช่องเราแน่นอนเนาะ นี่นะครับ หน่อหวานๆเนาะจิ้ม ใส่น้ำพริกนะครับเนาะ ผักก็มีแตงกวานะครับผม สลัดสลัด ผักสลัดนะครับ ถั่วฝักยาวแล้วก็ผักอะไรก็ไม่รู้เหมือนเดิมนะครับผมเหลือวันนั้นนะครับ จัดเลยเนาะ อืม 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 หยิบน้ำเลยเนาะ อืม หวาน หวานขนาดครับ อืม หวานมากอืม เมื่อกี้ต้ม ต้มแกงนะครับจนมันหายร้อนหมดละมัวแต่ตั้งกล้อง อืม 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 เหมาะเหมาะขนาดครับ หวาน ฝีมือคุณแม่นะครับผม ทำมาให้ลูก อืม อืม น้ำจิ้มนะเด็ดมากเลยครับผม เป็นมันก็ไม่เชิงว่าเป็นสูตรนะ แม่ผมทำชอบมากเลยอะ มันหอมแบบหอมพริกพริกจี่อะครับ อืม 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 เน้นๆหน่อเน้นๆเลย อืม มีความสุขแต่เนาะครับเนาะได้กิน กับข้าวลำๆของแม่นะครับเนาะ อืม อืม กระดูกอ่อน อืม กินมาสองคลิปแล้วก็ยังไม่รู้ว่าคือผักอะไรนะครับ <laughs> ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อย แต่มันอร่อยนะครับ เหมือนผักกาดอ่ะ อร่อย อืม น้ำ อืมหวาน อืม อืม หวาน อืม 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 ผักกาดแก้วนะครับ อืม อืม กับข้าวฝีมือแม่ สุดยอด กินแล้วคิดถึงแม่ อืม อร่อยที่สุด อืม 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 อร่อยมากเลย อืม อืม อืมดึงปุ๊บกระดูกออกมาเลยอืม เปื่อยไม่เปื่อยอ่ะ กินจังหน่อยอืม ครับผมวันนี้ก็หมดไปแล้วนะครับผมกับเมนู หน่อต้มนะครับหน่อหน่อหวานต้มเนาะหน่อหวานต้มนะครับผมก็ต้มหน่อหวานนั่นแหละหน่อหวานต้มต้มหน่อหวานเออก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้ก็จะมีแก้มด้วยซี่โครงหมูทอดด้วยเครื่องไร้น้ำมันนะครับเหมือนคราวก่อนพอดีติดใจก็เลยทอดเอามาแก้มกินหน่อยนะแล้วก็ผักต่างๆนานานะครับผมวันนี้ก็ หมดไปแล้วอีกหนึ่งเมนูนะครับ รอบหน้าเมนูหน้าเพื่อนๆอยากให้ผมทานอะไรอยากกินอะไรก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยเนาะนะผมจะได้รู้นะว่าจะไปเอาเมนูอะไรมาเพราะคิดไม่ค่อยออก <laughs> โอเคครับผมก็ฝากช่องอาสาพากินของผมไว้ในดวงใจของทุกๆคนด้วยนะครับผมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมลิ้นพันกัน <laughs> กดกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็จะทำคลิปกินออกมาเรื่อยๆนะครับผมให้เพื่อนๆแบบอยากจะกินตามกัน <laughs> ยั่วน้ำลายเนาะ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ